ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ DreadOut คลิปที่ 5 นะครับ จากครั้งที่แล้ว สิ่งที่เราได้มาก็จะมี ตุ๊กตาเจงหลอด กับแหวน ที่เหมือนจะมีผลึกอยู่แบบพวกเพชร อยู่บนตัวแหวน ซึ่งเราจะต้องหาวิธีการใช้งาน ของสองชิ้นนี้นะครับ
เปิดไฟฉายด้วย
ใช่ เริ่มเกมทุกครั้งต้องเปิดไฟฉายด้วย เพราะว่าเขาจะไม่เปิดให้เรา เอาล่ะ เราก็มาตามหาทางไปต่อกัน ครั้งที่แล้วเราออกมาตรงทางเดินตรงนี้แล้ว ได้แหวนมาแล้ว โดน บล็อกแบบไม่ต้องสืบ เฮ้ย พื้นที่ตรงนี้นี่น่าสงสัยมาก ไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรเลยมันจะให้เรามาตอนแรกทำไม
อาจจะแค่ให้มาเก็บใบปลิว
ใบปลิวตรงเนี้ยเหรอ ที่มันตกอยู่ที่พื้นนะเนาะ
ใบปลิวเทศกาลดนตรี
แค่นั้นเลย อุ๊ย
เออเนี่ยต้องหาวิธีจะเอาของจาก
เดี๋ยว
เอาของข้างหลังข้างหลัง
เอาแล้ว เอาแล้วยา โอ๊ย เรียบร้อย one shot kill โอ้ยโอ้ย โดน อ๋อ โดนจ้วงจน โอ้ ไม่ตายง่ายๆซะด้วย โดนคุณหมูมาโซโล่แล้ว ตายเพราะคุณหมูครั้งแรก โลกวิญญาณ กลับมาโลกวิญญาณอีกแล้ว เป็นรอบตัวเลย อ๋อ มันเหมือนจะเป็น ประโยคสอนใจ <laughs> เวลาที่ระเบิดเป็นผงแล้ว โอ้ เบลอเลย มึนตึ๊บ อย่าบอกนะว่า พี่หมูมาดักเราแล้วตอนนี้ พี่หมูมาดักเราแล้วจริงด้วย
น่าจะถึงเวลาต้องอันนี้แล้วต้องเอาของที่อยู่ ที่มันผูกไว้ตรงคอมัน นี่ไงต้องเข้าจากข้างหลังหรือเปล่า
อ่ะ รอบนี้ เรายังไงอ่ะ หมูก็ไม่รู้เรื่องเลย
มันกดอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
สงสัยต้องทำให้ล้มก่อนถ้างั้น อัดคลิปอยู่ อัดคลิป อัดคลิปอยู่
พี่หมู
พูดได้โถ อัดแบบครอบครัวไม่มีปัญหา
หมูเดินไม่อยู่
ก็โดนมัน ชนตายกัน ก็หันมามันไม่เดินมานี่ นะ
โดนไปแล้วหนึ่งช็อต
เนี่ย object ที่อัปเดตอ้าวตัวเล็กแล้วอ่ะ
อุ๊ยอ้าว ตัวมันหดสายหดได้แล้ว ตามไปเร็ว อย่ารอบนี้หนีไม่พ้นหรอกพี่หมู หมูจะไปไหน เมื่อกี้เล่นซะเราตายไปแล้ว วิ่งหนีอ้าวอ้าว อ้าว
ทำอะไรล่ะ
รู้ได้เลย อ้าวพี่หมู หายไปแล้ว เอาไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ทะลุเข้ามาทางเนี้ย
มันอ้อมไปห้องหนึ่งเปล่า ฝั่งนั้นอะ
อ้าวอยู่ดีๆก็วาร์ปไปเลย
Object Update เมื่อกี้มันมี Object Update ด้วยไม่รู้มันอะไร อ้าวก็ยังประโยคเดิม
ไม่ใช่มันก็เหมือนเดิม แต่ว่าเหมือนกับเราน่าจะ ทำทริกเกอร์อะไรบางอย่างได้แล้ว ว่าประตูนี้ปิดได้ เอ๊ะมันอะไรมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันมีเส้นมีอะไรเพิ่มขึ้นด้วย หรือว่าทุกๆครั้งที่เราทำอะไรบางอย่าง เราก็จะ เพิ่ม แบบเหมือนกับเพิ่มโปรเกรสไปเรื่อยๆ เฮ้ยทางนี้มันไปไม่ได้ อยู่ดีๆหมูก็หายอ่ะ อ้าวจะปิดประตู <laughs> ไม่ได้จะปิดประตู จะเข้ามาดูเฉยๆ กล้องมันหัก เหมือนมีเสียงเลย ว่ารอบนี้ประตูนี้จะเข้าได้แล้ว หรือมันก็เข้าได้อยู่แล้ว ก็เหมือนจะไม่มีอะไรสิ
ลองเอาไฟ เอามือถือส่องอาจจะมีทางลับ ไม่มี หมูนั่นพอเราทำมันตัวเล็กเราต้องถ่ายซ้ำให้มันตาย เพื่อจะได้เอาของอยู่บนคอ ตรงคอมันมา
แต่ว่ามันหายไปแล้ว
มันก็คงกลับมามั่งหมีไม่พักฟื้นหรือเปล่า
นั่นไง กลับมาตัวใหญ่เป้งอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันวิ่งหนีอีกแล้ว พอตัวเล็กแล้วมันก็วิ่งหนีไป
มันหายไปไหน
หายเข้าไปเนี่ยเหมือนมันหนีเข้าไปในรู หรือว่าเราต้องถ่ายในรู
ไม่ใช่หรอมันไม่อยู่ มันใช่รูนั้นเหรอ
ไม่น่ามี
มันหายไปที่ห้องฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ ไม่ลองไป
หรือว่าวิ่งผ่านเหรอ
ลองเอากล้องอะตั้งแล้วดูดิมันไปทางไหนอะ มันเข้าไปในนี้เหรอ
เนี่ยมันวิ่งผ่านตรงเนี้ยไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้น กับคุณหมูยักษ์ หรือว่ามันทำอะไรตกไป เปล่า มันก็ไม่มีอ่ะ ไม่เจอ ช่างเป็นเบาะแสที่หาทางได้ยากเสียเหลือเกิน ไม่มีอะไรตกอยู่ตามพื้นเลย ต้องมีอะไรสักอย่างกับห้องนั้นน่ะ อุ้ยกลับมาอีกแล้วอ่ะ
3 ทีแล้วมันจะตัวเล็กนะครับผม
มันตามถ่ายไม่ทันอ่ะไงดีอ่ะ เพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างกับ วิธีนี้แน่ๆเลย หรือว่า เราต้อง ล่อมันเหรอ ล่อมันให้มันวิ่งตาม แล้วก็อ้อมไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ต้องรอเหมือนกับต้องรอให้มันพักฟื้น แล้วพอมันออกมาใช่ไหม เราก็ ล่อมันไป ล่อมันออกไปจากแถวนี้ แล้วก็ถ่ายจากระยะไกลแล้วอุ๊ โอ้ย โหนึกว่าตายแล้ว
ก็วิ่งดึงมันไป วิ่งเร็วกว่าเราหรือเปล่า ไม่นี่วิ่งช้ากว่า ต้องวิ่งอ้อมสงสัยต้องไปอ้อมไปตรงห้องที่มันพังไว้นะ อ้อมเข้าไปแล้วก็ถ่ายดักหน้ามันแล้วพอมันจะวิ่งหนีเราก็วิ่งไปดักหน้ามันได้ ห้องเปล่า นั่นแหละ เนี่ยหันเข้าไปถ่ายมัน
อ้าวหมูหาย หายไปไหนแล้ว อ้าว
เวลาเดินกลับไปฝั่งนู้นใช่ไหม
มันหันข้างอยู่ โตหดแล้ว เราก็วิ่งมา ดักหน้ามันเลย มันไงมาแล้วมาแล้ว อ้อยอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ ถ่ายไม่ได้ด้วยตอนตัวเล็ก ยังไงอ่ะ
ตัวเรานั่งย่อได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อืม
งงเลย หรือว่ามันมีวิธีอะไรไหมเนี่ย คาเมล่า ไม่น่าเกี่ยว ดู setting
เมื่อกี้มันถ่ายไม่ทันอะ ดูกล้องดิตอนมันตัวเล็กอะถ่ายไม่ทันว่า ไม่มีรูปเลย
นี่ไงเนี่ย
เนาะ
เผาขนเลย รูปแบบเผาขนเลย เพราะว่า how to play Play Vintage Blue Vintage Camera Gris อันนี้ไง
How to
E Interact Shift วิ่งหมุนกล้องF ใช้ Flashlight คลิก F Activate Flash Light up surrounding Activate Flash Linda Damage Linda Stance LC Limbo Post Manifest Code Weakness Puzzle Objective Item เดี๋ยวก่อนนะ แปลว่ามันสามารถกด F ค้างเพื่อ
หรือมันต้องทำแบบนี้หลายทีจนกว่าบอสจะแพ้
เหมือนกับเจ๊คนนั้นน่ะเหรอ อ่ะ มันกลับไปอีกแล้ว และไอ้ที่บอกว่ากดถ่ายแล้ว F ติดแฟลชนี่มันยังไงกัน ไม่ใช่ว่ามันก็ติดแฟลชอยู่แล้วเหรอเวลาถ่าย สับสนว่าต้องมีอะไรสักอย่างกับอาเฮียหมูเนี่ยแหละแน่ๆไม่งั้นมันคงไม่ให้เรา มาถ่ายแล้วตัวหดได้หรอก หรือว่าเขาจะไม่เกี่ยวอะไร แต่เขาพูดถึงสร้อยคอ บนคอของพี่หมูคนนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมีสร้อยคอให้เรา หรือว่ามันเป็นทางลัดไปที่ไหน แบบว่าต้องตามไปเล่นงานต่อจุด โอ้จะ มาเฉยเลย
มันข้ามห้องเล็กๆไม่ได้
แล้วหาย อ่ะหายไปแล้วอ่ะ เอาหายจริงจังด้วย อ๋อมาอยู่ฝั่งนี้แทน อ้อย โอ้ กันไม่ได้ด้วยอ่ะ ยังไงก็หนีได้อยู่ดี มันไม่น่าเกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย มันจะเสียเวลาเปล่าแล้วมั้งเนี่ย สารอตั้งนาน ก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลย หรือว่าเพราะว่าของเรายังหาได้ไม่ครบ
มีพื้นที่บางจุดมันน่าจะเป็นพื้นที่ลับที่ต้องใช้กล้องผ่าน บางทีเราอาจจะไม่ได้เปิดกล้องตลอดเวลาเลยไม่เห็น
คอยเปิดกล้องดูในห้องแต่ละห้องอะไรแบบนี้หรอ
เป็นไปได้นะเพราะตอนแรกที่เราไปต่อไม่ได้ก็เพราะเราไม่ได้ดูกล้องก็เลยมองไม่เห็นทางไปตรงกำแพง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดกล้อง ดูเช็คในห้องทุกห้องอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เห็นว่ามีทางลัดอะไรหรือเปล่า มีทางลับไหม มันไม่ได้ต้องถ่ายมันแค่ยกกล้องขึ้นมาก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอถ้ามีอะ
เหมือนกัน นะ อะไรนะ ปกติถ้ามีอะไรบางอย่างอยู่ในพื้นที่มันก็น่าจะมีออร่าสีฟ้าให้เราเห็น
ยาหยอดตา
เก็บไม่ได้ด้วย วิ่งวนหาทางไปกันอย่าง สับสนสุดๆ เป็นทางวิ่งยาวๆ เปิดประตูเข้าไปไม่ได้ด้วย
ก็ทางวิ่งยาวๆพวกนั้นแล้วมันอาจจะทางลัดก็ได้ ไม่งั้นมันจะมีไว้ทำไม
ว่ามันเป็น ประตูอะไรอย่างนี้เหรอ แบบทางวิ่งยาวๆที่มีประตูทางลัดอยู่
ลองเช็คให้หมดเพราะตอนนี้ยังหาทางไปไม่ได้ ถ้าไม่เช็คมันก็ไม่เห็น
อ๋อมันคือโถงข้างล่าง ก็เลยไม่มีประตูเพราะว่ามันเป็นโถง ไม่รู้ อะไร ห้องพยาบาลมากกว่า
นั่นมันไม่ใช่ประตูทางไปอ่ะ มันเป็นอะไร
ใช่ บอร์ดเฉยๆบนมันสำรวจหมดแล้ว
ข้างหลังนั่นออกไปได้หรือเปล่า
ทางไหนอะ
เมื่อกี้นะ มันมีเหมือนเป็นเนินขึ้นไปตรงขอบ
น่าจะเป็นขยะเฉยๆมืดขนาดนี้ไม่น่าออกได้ ข้างบนน่ะเราสำรวจครบหมดแล้ว ก็ ป้างอันนี้ตู้ขวาง ได้
เพราะว่าไปตรงโถงใหญ่ ที่มันเป็นโถงที่ออกไปตรง ว่าตรง โถงหลัก ตรงชั้นสองที่ออกไปตรงโถงหลัก ตรงนั้นอ่ะมันมีทางขึ้นไปชั้นต่อไปด้วย
เนี่ยเหรอ
อันนี้มันคือโถงหลัก แต่เหมือนมันมีชั้นสามใช่ไหม แต่มันมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งป่ะ
แค่สองชั้นมั้ง มีสองชั้น
ปล่อยมันขึ้นไม่ได้เหมือนพังเหรอ
นึกว่าจะวิ่งใส่ได้ ว่ามันต้องไปฝั่ง ฝั่งนี้ประตูโดนล็อก นะ ก็เป็น เราต้องขึ้นไปฝั่ง แล้วเราจะทำยังไงให้ไปฝั่งนั้นได้นะ อ้อมก็ได้
มันตก ครับ
หาทางไปไม่เจอ โอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็เหมาะสมกับเวลาที่เราจะพักกันแล้วล่ะมันหาทางไปยากเหลือเกินต้องมีอะไรสักอย่างกับหมูตัวนั้นแน่ๆเลยแต่ว่าวันนี้เราจะพักกันไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชม แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันครับโอเค